อือหืออยู่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
วันนี้
มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
มืดๆหน่อยเดินถอยท้ายไปหน่อย
นักล่าสายแป๊ก วันนี้ เราก็จะไปตกปลาที่เขื่อนกระเสียวนะครับ ที่แพนักล่าสายแป๊กของเรา วันนี้เราก็มาแวะซื้อกับข้าวก่อนนะครับ นี่ครับ ครัวลองแลสองนะครับ ท่านใดนานาท่านใดที่มาตกปลาที่เขื่อนกระเสียวนะครับ แวะมาได้ครับ อยู่ข้างกศนนะครับ มีข้าวราดแกงครับ หรือตักเป็นถุงขายก็มีนะครับ เราก็ต้องมาหาเสบียงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว อาจจะติดตามชม
ครับ วันนี้เรานักล่าแปลกแป๊ก ไปกันที่เก่านะครับแพ เกาะ เกาะอะไรวะ
เกาะท่าปลา
เกาะท่าปลาครับ
เน่าเอ้ยเน่าเอ้ย
อ๋อหน้าโอ้ยนะครับหน้าสุสานนะครับ หมายเด็ดของเราวันนี้ เดี๋ยวเจอกันที่แพครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดให้ดูครับไปแล้วครับ เป็นร้านอะไรเนี่ย
แล้วเราก็เดินทางมาถึงแพครับ ก็วันนี้ก็สายหน่อย พอดีไปวนหาคนดันคุกหาไม่เจอ ก็ วันนี้อาจารย์ตีเขา อยากจะลองตกบนฝั่งครับ ซุ่มไปตกบนฝั่งคนเดียวบนเกาะครับ นะครับ อาจารย์ตีครับ ซุ่มไปนั่งตกคนเดียวครับ จะงองแงกลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเสียงให้เรือไปรับว่ามีการออยก่อน เรามาดูอาจารย์เต๋าเขาเกี่ยวเหยื่อนะครับ เขาเกี่ยวกุ้งยังไงไม่รู้เนี่ย
โกงพวงเลยครับ เพิ่ม option เยอะๆ โอ้โห กุ้งเราเยอะ
เพิ่ม option เยอะๆใช่ไหม ได้กินทีได้อิ่ม
อืม ต่อเลยครับ วันเดียว
เต๋าไปแล้วเต๋าเต๋าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่อ่ะไม่อยู่ อยู่ อยู่ไหมครับ ปลาอะไรครับตักไหมครับ
ออกแม่งกินอยู่พันเดียวแล้วลิ้นเจ็บแล้วเนี่ย
ตักปะ ตักดีกว่ามั้ง แข็งเย็น
ปากเลยนะ โอ้เต็มเลยนะเต็มปากเลย โอ้โหอ้วนตึ๊บเลย
ตอนนี้ก็ เที่ยง ก็กินเรื่อยๆแต่ตอนนี้เริ่มกินที่ขึ้น เพราะ รำไม้แตกของเราเริ่มสำลิดผล นะสูตรนี้บอกใครไม่ได้ครับลุงตั้มรำไม้แตกครับ ตอนแรกก็เงียบไปพักหนึ่ง ตอนฝนตกนะ
แล้วฝนตก
พอฝนเบา ลมเงียบ ก็เริ่มกลับทยอยมาเริ่มกินเรื่อยๆก็ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงครับ ชม ติดตามชมกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันครับ พอเวลาพูดทีไร ออกตัวล้อฟรีทุกทีเลย มันก็กินเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ก็ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอได้แก้เหงา
แน่ไปแล้วไปแล้วตามไปแล้วไป รอยังครับ รอยังครับ
ใกล้ลอยแล้วครับ ไม่ใช่ครับ
รอมาใหญ่ยกเลยครับ
เดี๋ยวดูว่าครับอยู่ปากไหนครับ
ได้
โอ้ปากบนด้วย
ได้ได้ได้
โอ้โห
ได้เบา
โอ้โห ปากฉีกไปแล้ว
ลอยมาลูก
อยู่ปะ ตักไม่ตัก
อะไรเนาะ โอ้
มาอีกแล้ว
อ้าว มาอีกแล้ว เก้าเก้า เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ปะ ตักปะ ตักไหม
สงสัยต้องไปงมหอยซะแล้ว
ตักเลยครับตักเลยครับ
รุ่นนี้คางแดงนี่ นะ ว่ารุ่นนี้มันยังคางแดงมันไปตีรังหรือไงวะเนี่ย โอ้โห
โอ้โห ลอยเลยลูก
ตักปะ ตักไม้ตักไม้ โอ้โหบอกก็ได้ <laughs> เบ็ดไม่มีในน้ำแล้ว เออต้องอย่างนี้สิ เอาคนนี้แล้ว โอ้
ผายน้ำครับขึ้นผายน้ำครับ
ไปแล้วเอ็นก็เด้งบึ๋ง เดี๋ยวเรามาดูอาจารย์เต๋าตีเบ็ดกันนะครับ ตีไกลขนาดไหนครับอาจารย์เต๋า
สิบกว่าเมตรครับ
อืม ต้องตีย้ำๆไปที่เดิมใช่ไหมครับ
ครับผม ตีย้ำๆที่เก่าเลยครับ
นี่เป็นเทคนิคของอาจารย์เต๋านะครับ เหมือนเป็นการตีออยไปในตัวนะครับ โอ้ต้องต้องเวลาวัดต้องฟู่ๆอย่างนี้นะถึงจะอยู่ดี ไม่งั้นหลุดที่หมดป้าเพิก นี่ปลา
เออ
ปลาพันตีลำ
เออไม่ได้เลยครับ
เออมาอยู่ตรงนี้แล้วลุ่งอีกคันเนี้ย
อืม อย่างคันนี้ยังออกไหม
เรื่องเดียวเลย เต๋าเต๋าเต๋า อยู่ปะ ขึ้นอย่าง
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
หมดยังไง
หมดแล้วครับ แป๊บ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 
วันนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์เต๋า
ยอกเลยครับ เมื่อยเลยวันนี้ <laughs> เดี๋ยวดูผลงานดีกว่าครับ
เออเดี๋ยวค่อยดูกันค่อยว่ากันนะครับ
<laughs> โอเค
อือหืออยู่ โอ้โหคุกเข่าอัดเลยครับ ยกกันเลยครับไซส์นี้ เอาครับวันนี้ มาชมผลงานของเรานะครับ ตอนเช้าๆไม่ค่อยกิน กินเรื่อยๆเดี๋ยวมาชมผลงานของเรา อาจารย์เต๋ายกขึ้นหรือไม่ เขายกครับนี่ครับของเราวันนี้ครับ เป็นไงครับผลงาน ผลงานของเราวันนี้ครับ นี่ครับรำหมายแตก ลุงตั้มรำหมายแตกนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยครับนักล่าสายแป๊ก วันนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวขออาจารย์ตีอยู่นู่นอีกที่อาจารย์ตีเขา วันนี้เขาขึ้นฝั่งเขาไม่อยากอยู่บนแพเมาคลื่น นะฮะมาแล้วอาจารย์ตีครับ ที่เกาะนะครับ นี่โอ้โหขออาจารย์ตีก็ไม่เบานะครับวันนี้ ดูขออาจารย์ตีโอ้โหวันนี้ลูกชายอาจารย์ตียิ้มเลย อยากกินปลาย่าง อือหือ อ่าครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ